มาถึงก็ เป็นเรื่องปกตินะคะพี่ๆ ที่ของเขานะคะ ไอเป็นเนินๆของเขาเขาจะรู้เลย อัตโนมัติว่าเขาจะเล่นได้กลิ้งได้ตีลังกาได้แบบนี้เลยนะคะ ก็ <laughs> ดูเอาเถิดค่ะพี่ๆ น้องนางทำไมชอบนั่งกลางขานะคะ น้องนี้เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะคะ น้องนางนั่งพับเพียบไม่ได้ค่ะ เพราะว่าติดพุง <laughs> เวลาน้องนั่งน้องจึงต้องเอ่อกางขาหลังออกนะคะ เพราะว่าน้องนั่ง แบบทบทบขากันไม่ได้นะคะ จะแน่นตรงตรงตรงพุงตรงสะโพกแล้ว จะทำให้ทางเดินหายใจหายใจได้ไม่สะดวกน้องจึงต้องนั่งท่าที่ มันสะดวกแล้วก็สบายต่อน้องที่สุดนะคะ พี่ๆเนาะ เผื่อพี่ๆสงสัยเอ๊ะน้องนี้เขาเจ็บเขาปวดอะไรตรงขาหลังหรือเปล่าทำไมเวลานั่งถึงนั่งแบบแบบแบบกางขาออกนะคะ อ่า หนักพุงค่ะพี่ๆ หนักพุงนะคะ เอาตรงๆเลยเนาะ แต่น้องก็น้องก็พยายามนั่งพับเพียบนะคะ นั่งพับเพียบเหมือนช้างเชือกอื่นทั่วไปนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เป็นเด็กที่เอ่อถ้าเป็นคนเขาก็ว่ากินลงพุงนะคะ น้องนางเขาว่าเออช้างกินลงพุงนะคะ ก็เลยจะหนักๆหน่อยเวลาแบบพุงเราใหญ่เนาะเรานั่งท่าที่มันไม่โอเค มันก็หายใจไม่ออกนะคะ อืม ดู ดูดูไอ้เยอะ ท่าอะไรเนี่ยฮะ โอ้โห อาบน้ำมาแล้วก็หล่อทั้งพ่อทั้งลูกนะคะ หล่อสวยทั้งพ่อทั้งลูก แล้วก็ จะสวยกันได้แป๊บหนึ่งค่ะ เดี๋ยวก็จะ เล่นดินเล่นอะไรกันแล้วนะคะ น่าเห็นไหมเป่าแล้วค่ะ คือเขาจะอยากเล่นอยู่ตลอดเวลาเป็นเป็นเด็กๆที่อารมณ์ดีนะคะ ชอบเล่นชอบ แบบ ชอบเล่นนะคะพี่ๆอืม ชอบเล่นนะคะ ซึ่งพัฒนาการของเขาก็ ไปได้อย่างดีนะคะ สวยงาม นี่ผูกพ่อจ๋าเสร็จแล้วก็ต้องผูกน้องนางด้วยนะคะ ต้องผูกเอ่อโซ่คู่ให้พ่อจ๋านะคะ เพราะว่าช้างอยู่ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างเยอะและก็หลายเชือกนะคะ หลายเชือก อ่า เราก็ต้อง safety ความปลอดภัยมาเป็นอันดับหนึ่งเนาะพี่จ๋า เพราะว่าถ้าพลาดขึ้นมาเนี่ย มัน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 ไม่ใช่แค่เรานะคะ มันไม่ใช่แค่เราเนาะ ลูกใครใครก็รักนะคะ เราก็ต้อง save พ่อจ๋าไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าบางทีเขาอาจจะห่วงลูกเขาขึ้นมาแวบหนึ่งเลยอย่างเงี้ยค่ะ เชือกไหนเชือกไหนเดินผ่านมองผ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้อง save ไว้ก่อนนะคะ ดูดูไว้ก่อน อืม เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่า อุบัติเหตุจะเกิดขึ้นเวลาไหนนะคะ เราก็ safety ได้เรา safety ไว้ก่อนนะคะ ในส่วนของหญ้าอาหารเราตัดจัดเตรียมมาไว้ให้ลูกตั้งแต่เช้านะคะนี่ค่ะ หญ้ากองโตเลยค่ะ เอามาไว้ให้เขากินระหว่างวันนะคะ ระหว่างวันที่เขาอยู่ที่นี่นะคะอ่าไม่ใช่ว่า เอ้ยเอามาผูกไว้ก็ผูกเขาไว้เฉยๆข้าวปลาอาหารไม่ให้กินไม่มีนะคะ พี่ๆเราจัดเตรียมอาหารมาทุกรอบนะคะ ทุกวันที่มาทำงานนะคะ ไม่เคยให้ลูกยืนอด ไม่เคยให้ลูกยืนคอยนะคะ นี่ พอพ่อจ๋าเลิกพ่วงกับน้องนางก็จะถูเขาก็จะผ่อนคลายทั้งพ่อทั้งลูกอะค่ะ พี่ๆได้รีแลกซ์ เย็นในตัวด้วย เพราะว่าเอ่อได้อาบน้ำมาเมื่อกี้นี้นะคะอืมมีความเย็นอยู่ที่ตัวด้วย แล้วก็ เขาก็ happy อะค่ะ เจอเพื่อน ออกมาที่ใหม่ๆ โล่งกว้างอย่างเงี้ยค่ะ ช้างก็จะได้คุ้นชินกับเพื่อนด้วยนะคะ ไม่แตกตื่นค่ะ เวลาออกงาน เขาก็จะไม่กลัวเพื่อนไม่ชกเพื่อนนะคะ ดูน้องนางเห็นพ่อจ๋าทำก็อยากทำด้วย <laughs> ท่าอะไรลูก น้องนาง <laughs> โอ้โหเอาปัดดินก่อนก่อนเล่นหนอเอาหางปัดดินก่อน เอออ่ะเขาไม่ไปหรอก
ยกเถอะเต้นสู
พ่อจ๋าเหยียบโซ่ไว้
ไอ้
ทางนี้ก็อยากถูทางนี้ก็อยากนอนเล่น แล้วอ้วนตุ้มปุ๊กมากค่ะ พี่ๆดูค่ะ อย่างกับลูกหมูนี่ โอ้โห ทำยังไงกันดี <laughs> ลูกหมูกับลูกหมูค่ะพี่ๆ <laughs> อันนี้คือผิวจริงๆเลยนะคะ ผิวจริงๆค่ะ ไอ้แดงๆจะยังล้างไม่ออกต้องไปขัดที่บ้านนะคะ แล้วดูพุง <laughs> อ้วนมากหมูน้อย โอ้ยน่ารักจังเลย <laughs> จะเสร็จสักทีไหมเนาะลูกเนาะ เอาทางนี้ก็ขุดดินแล้วค่ะ อ่ะน้องนางผูกให้เสร็จก่อนลูก ลูกนางจ๋าผูกให้เสร็จก่อนนะคนเก่งนะ โอ้ยดูเอาเถิดค่ะ <laughs> เออ อ่ะน้องนางผูกให้เสร็จก่อนลูก โอ้ย <laughs> ดูเอาเลยค่ะพี่ๆ กล้าพูดเลยนะคะ ว่าเพิ่งอาบน้ำมา <laughs> แต่ทำไมอยู่สภาพนี้ <laughs> เอ้ยนี่ก็เป็น <laughs> อีกหนึ่ง กิจกรรมที่เขาได้รีแลกซ์ด้วยกันนะคะ อยู่ในที่ร่มเพราะว่าตอนนี้เหมือนฝนจะตกนะคะ ก็เด็กๆได้รีแลกซ์ได้ เอ่อออกกำลังกายด้วยกันนะคะ เอาดินมาเป่าเล่นค่ะ นี่ พ่อจ๋าเขาก็ happy ของเขานะคะ ถูของเขา ลูกนางก็ อยากทำตามพ่อค่ะ แต่บางอย่างน้องก็ทำไม่ได้นะคะทำไม่ได้ อ่ะดูเอาเถิดค่ะ อืม อือหือเราอ้วนมากนะ แล้วคือตัวอ้วนมาก ตุ้มปุ๊กมาก <laughs> พ่อจ๋าเขาขุดดินไว้ให้ลูกเขาค่ะ พี่ๆดูค่ะ เล่นด้วยกันเลย เออ เล่นด้วยกัน น้องนางอย่าเหยียบไว้ลูกให้พ่อจ๋าเล่นด้วย เออ เล่นด้วยกัน เป็นพ่อลูกกันต้องเล่นด้วยกันนะ เดี๋ยวเราคอยที่นี่แหละตาอ้วนเอารถไปเลย เออเอาขาตั้งกล้องลงมาให้เราด้วย คอยที่นี่ใครจะเฝ้าลูกล่ะ พอดีตาอ้วนต้องรีบไปประชุมนะคะแล้วน้องนิกไม่อยากกลับบ้านเพราะว่าไม่อยากทิ้งลูกๆเขาไว้แบบไม่มีคนดูนะคะพี่ๆอืม ก็เฝ้านะคะเฝ้า ลูกเราเนาะพี่ๆค่ะเออ เห็นแต่ตุ้มปุ๊กอย่างนี้ก็รักนะคะ <laughs> ฮะ เออนั่นไงก็ไปนั่งอยู่คอยอยู่ตรงตรงหินอ่อนไง เดี๋ยวไลฟ์สดคุยกับพี่ๆรอ รอตาอ้วนนะคะ จะได้มองลูกด้วยตาอ้วนไม่ใช่อะไรหรอก เราก็ไม่รู้ว่าฮะ เออเราก็ไม่รู้ว่าตอนเราไม่อยู่เขาจะเป็นยังไงเขาจะชกกันหรือเปล่า <laughs> ก็ต้องเฝ้านะคะต้องเฝ้า แอะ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  น้องนางน้องนาง